วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกันเป็นคลิปที่2นะคะวันนี้เราลงคลิปชดเชยให้เมื่อวานเพราะเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะไปทำเกี่ยวบองเนาะวันนี้เราลงไปแล้วคือกระเป๋านะคะของฝากของต้อนได้ทุกอย่างนะคะในคลิปนี้วรดาจะรวมผ้าซิ่นนะคะที่เรามีอยู่ในร้านตอนนี้มีพร้อมขายนะคะหากท่านใดสนใจทักมาสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ สินค้าวรดาเหมือนเดิมนะคะโอนเงินก่อนเท่านั้นไม่ได้เก็บปลายทางนะคะหากแม่ๆท่านใดสนใจทักมาแม่ๆท่านบอกว่าท่านไม่มีแอปก็โอเคได้ค่ะไม่มีแอปก็ซื้อได้นะคะท่านจะเดินไปเซเว่นก็ไม่ใกล้ไม่ไกลไปให้ number นะคะ number ธนาคารแล้วก็ถือบัตรประชาชนไปโอนแป๊บเดียวค่ะ15 บาทเท่านั้นสินค้าของท่านจะได้รับทันทีรับรองท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับสินค้านะคะเพราะวรดาขายด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะวันนี้วรดาจะยกผ้าซิ่นนะคะลดราคากระหน่ำเลยนะคะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเดือนนี้นะคะเราก็จะมาจัดโปรให้แล้วก็ลดให้เลยนะคะโอเควันนี้จะสตาร์ทนะคะ สตาร์ทด้วยผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่น เข็นมือนะคะ ผ้าซิ่นเข็นมือนะคะ ผ้าซิ่นเข็นมือนะคะตัวนี้ผ้าซิ่นเข็นมือเส้นใหญ่ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือแท้เลยนะคะราคา799เรายังขายหน้าไลฟ์ของเราอยู่ตรงนี้เพียงผืนละ600 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมานะคะอันนี้ลายเอสสวยงามมากสวยจริงๆค่ะลายเอสสวยงามมากวรดาก็จัดโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะ600 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะ600 บาทค่ะสวยค่ะผ้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะเท่าที่มีที่โชว์นะคะดูคลิปต้นๆนะคะบางคนไปดูคลิปหลังๆบางทีมีผ้าบางทีเราก็ขายหน้าร้านไปก่อนแล้วนะคะขอให้ท่านดูคลิปต้นๆนะคะนี่600 บาทค่ะ มาอีกเป็นผืนที่2นะคะ ผืนที่2นี่ไป เข็นมือเหมือนกันนะคะฝ้ายผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ จากผืนละ799เราให้ท่าน600 บาทนะคะท่านใดสนใจทักเลยนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันท่านสุดๆผืนละ600 บาทเท่านั้นเองนะคะพิเศษเลยเป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะอันนี้นำเบอร์2ผืนที่2นะคะ600 บาทนะคะสุดๆไปเลย600 บาทนะคะ พื้นที่2นะคะอันนี้ลายมงกุฎเพชรนะคะลาย มงกุฎเพชรเห็นไหมคะนี่ค่ะ สวยงามแน่นอนชัดเจนเห็นไหมคะสวยงาม แล้วก็ให้ท่าน600 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาผ้าตัวนี้สวยมากสวยจริงๆนะคะแล้วก็แบ่งปันให้ท่าน600 บาทนะคะราคา799นะคะเราให้ท่านเพียง600 บาทนะคะขายช่วงเทศกาลปีใหม่มีเท่าที่โชว์โชว์เท่าที่ยกนะคะ600 บาทค่ะ แล้วเรามามีผ้าฝ้ายตัวถูกไหมคะมีแม่ๆหลายคนที่มาซื้อ แต่วรดาก็ขายให้ท่านพิเศษวันนี้วรดามาโปรให้ท่านนะคะ โปรให้เลยนะคะวันนี้โปรค่ะ ปกติตัวนี้ต้องขาย599อ้าวโปรวันนี้นะคะ350 บาทเท่านั้นต่อ1ผืนนะคะท่านใดสนใจทักเลยจัดโปรให้ผืนละ350นะคะ number 4สวยค่ะลายของเขาชัดเจนทุกลายมีเอกลักษณ์ของเขาให้ท่านช่วงปีใหม่350ผืนละ350นะคะ ผืนนี้ผืนเดียว350นะคะ มาอีกลายนี้นะคะขอจัดโปรนะคะขอจัดโปรใกล้ปีใหม่แล้ว350เหมือนกันนะคะ350จัดโปรแบ่งปันท่านนะคะสุดๆไปเลยเนื้อผ้าตัวนี้ใส่ดีค่ะก็สมน้ำสมเนื้อสมราคานะคะ350เท่านั้นเองนะคะ มาอีกผืนนี้ผืนนี้มี2ผืนนะคะ ท่านเอาไปตัดเป็นชุดได้เลยนะคะวรดาก็พิเศษให้นะคะ ผืนละ350ในนี้มี2ผืนนะคะ ในนี้มี2ผืนนะคะวรดาก็พิเศษให้ท่านผืนละ350สุดๆไปเลยนะคะผืนละ350นะคะ จัดโปรให้สินค้าทุกผืนจัดโปร มาอีกลายนี้นะคะลายนี้ก็สวยค่ะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายท่านดูท่านชมเลยนะคะสินค้าของเราโอเคแบ่งปันท่าน350 บาท350 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นผืนสุดท้ายในราคา350เนาะ แล้วก็แบ่งปันท่านไป350สุดๆไปเลย สุดๆไปเลย350 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆค่ะ ค่ะเราจะมาจัดโปร ต่อเนื่องเหมือนเดิม อันนี้เป็นผ้าซิ่น4ตะกอ ลายยกช่อยกดอกท่านดูเลยนะคะ ผ้ารุ่นนี้ราคาผืนละ990 บาท999นะคะเราให้ท่านราคาเดิม700 บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยสินค้าของเราสวยมีกิ่งพร้อมขายนะคะมีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ700 บาทนะคะ ผ้าซิ่นลูกๆหลานๆซื้อฝากคุณยายได้นะคะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะให้ท่านผืนละ700 บาทนะคะ แล้วเรามีผืนนี้สวยงามมาก ผ้าตัวนี้หายากมากจริงๆตัวนี้ต้องขาย999ลดได้อย่างก็990แต่อันนี้เราให้ท่านเหมือนกัน700บาทสวยมาก เป็นสีครามน้ำทะเล อมสีฟ้า หายากผ้าลายนี้หายากมากนะคะแต่วรดาก็ให้ท่านอยู่700บาทเหมือนเดิมนะคะท่านใดสนใจทักเลยค่ะสวยมากๆเลยนะคะ700บาทนะคะ อีกผืนนี้ลายสะเก็ดคำ ต้นตำรับเอกลักษณ์เลยนะคะ ก็ยังแบ่งปันท่านอยู่นะคะ700บาทลายสะเก็ดคำ มีเชิงบนนะคะตัวนี้ number 12นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ สุดๆเลยสินค้า อันนี้พี่กุลน้อยนะคะสวยค่ะ ดูเรื่องดูเชิงดูลายพี่กุลน้อยนะคะเราก็ให้ท่าน700เหมือนกันเต็มที่ไปเลยสุดๆไปเลยนะคะ number 13ให้ท่านเต็มเหนียวไปเลยนะคะ700บาทเท่านั้นเองสุดๆไปเลยค่ะโอเคนะคะ อันนี้ก็สีตะกอลายรวงข้าวนะคะสวยลายรวงข้าวนี่ค่ะงามแล้วก็ให้ท่านเหมือนเดิม700บาทจาก999นะคะ งามค่ะผ้าพื้นนี้ ท่านไปตัดสวยมากตัดทางนี้ลงก็ได้ตัดทางนี้ลงก็ได้ผ้า พื้นนี้ใช้ได้สองด้านแต่ถ้าลงทางนี้ก็จะทำให้เพียวเห็นไหมคะหักลำลงแบบนี้สวยให้ท่าน700บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาผ้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้ number 14ค่ะ14ค่ะ แล้วเรามีผืนนี้นะคะอัดกาวมานะคะ จริงๆอัดกาวตัวนี้ต้องขายผืนละ 1,000 บาทแต่เรายังขายแบ่งปันท่านนะคะสุดๆไปเลยอัดกาวเรียบร้อยยกให้ท่านราคามาตรฐานราคาพิเศษไปเลย850ค่ะอันนี้อัดกาวเรียบร้อยนะคะ อัดกาวเรียบร้อย850ซื้อไปตัดได้เลยไม่ต้องไปอัดอีกนะคะให้เต็มที่เลยนะคะ850นะคะโอเค มีงานอยู่ตัวนี้นะคะ คามแคนดี้นะคะตัวนี้เหลืออยู่ผืนเดียวสินค้ายังไม่มาเพิ่ม ปกติก็ขาย999เรายังให้ท่าน700บาทคามแคนดี้นะคะตัวนี้ให้ท่าน number 16นะคะตัวนี้16คามแคนดี้นะคะเหลือผืนเดียวนะคะเราให้ท่านนะคะ700บาทสวยเนื้อดีค่ะตัวนี้เนื้อดีมาก แล้วก็มีงานดำให้ท่านด้วยนะคะตัวนี้งานดำสวยนะคะลายโซ่ทองคล้องใจนะคะสวยให้ท่าน700บาทเหมือนกันนะคะ700บาทนะคะสุดๆไปเลย แล้วเรามีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดักแด้ ใยไหมสีสวยเรียบงามมากผืนนี้ ดูผืนจริงยิ่งสวยแล้วก็แบ่งปันท่าน700 บาทนะคะ number 18นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักเลยสุดๆไปเลยนะคะผ้าแต่ละคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมายกให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นผ้า คาม มีสลับขิดนะคะ ผ้าคามหมี่สลับขิด เรียกว่าคามหมี่สลับขิดนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจริงๆของเขา1,500นะคะ ตัวนี้วรดามาจัดโปรให้ท่านนะคะ ช่วงนี้จัดโปรสุดๆเลยนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ สุดๆนะคะ850 บาทต่อ1ผืนนะคะ อันนี้เหลือผืนเดียวนะคะ คามสลับขิดยังมีอยู่ผืนเดียวนะคะ ให้ท่านเลยนะคะ850 บาทนะคามสลับขิดนะคะ ยกให้ท่านเลยนะคะ ยกให้ท่านเลยนะคะ แล้วก็มาตัวนี้อีกนะคะ คามสลับขิดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราก็ให้ท่านนะคะ อันนี้ก็ราคาเต็ม1,500นะคะ เราให้ท่านพิเศษ900 บาทให้ไปเลยนะคะ จัดโปรนะคะ900 บาทนะคะ มีอยู่3ผืนนะคะ นี่ค่ะ ให้ท่านไม่ได้กำไรนะคะ แต่วรดาอยากแบ่งปัน900 บาทนะคะ900 บาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ อันนี้อีกคนละผืนนะคะ คนละลาย อันนี้วรดาก็แบ่งปันไป900 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ผ้าพวกนี้ไม่มีอีกนะคะ number 20นะคะ number 20ก็ให้ท่านนะคะ900 บาทนะคะ สุดๆไปเลย เพราะว่าอันนี้จัดโปรนะคะ ไม่ได้กำไรแล้ว มาผืนนี้นะคะ ลายกำแพงเมืองจีนสวยเหลือผืนเดียวนะคะ อันนี้ก็โปรไปเลยนะคะ โปรไปเลย900 บาทนะคะ เหลือผืนเดียว โปรไปเลย900 บาทนะคะ สุดๆเลยนะพื้นสุดท้ายนะคะ ลายโซ่กำแพงเมืองจีนสวยวรดาให้ไปเลย900 บาทนะคะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ900 บาทนะคะ แทบจะว่าไม่เอากำไรเลยนะคะ คลิปนี้นับแต่นี้ต่อไปจนถึงปีใหม่วรดาจะพยายามลดสินค้า เดี๋ยวถึงวันไหนที่ช่วงจัดโปรส่งฟรีเดี๋ยววรดาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้จัดโปรส่งฟรีจัดโปรลดราคานะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้ท่านใดสนใจสินค้าอะไรทักทายมาได้นะคะวรดาก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามาซื้อมาอุดหนุนเกี่ยวบองก็มีสินค้าอย่างอื่นก็มีนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ